สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาแนวทางการยกระดับผลการประเมิน โดยมีมาตรการในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ ในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการอ่าน การพัฒนาครูให้มีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนมีทักษะที่จำเป็นในการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง ส่งเสริมและสนับสนุนทรัพยากร และสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้กับสถานศึกษาอย่างเหมาะสม และเป็นธรรม เพื่อลดช่องว่างของความเหลื่อมล้ำในการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งพัฒนาให้ทุกโรงเรียนมีคุณภาพ ขับเคลื่อนภายใต้นวัตกรรมการบริหารจัดการ องค์กรส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้วยรูปแบบ สามหกห้า โมเดล และมีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานโดยใช้ Six Step Model รูปแบบการพัฒนาความฉลาดรู้สู่คุณภาพที่ยั่งยืน ดังนี้ ศึกษาข้อมูลผู้เรียน ครูผู้สอน บริบทของโรงเรียนในการจัดการเรียนรู้ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ของโรงเรียนขยายโอกาสในสังกัดทั้ง ยี่สิบห้า โรงเรียน และวิเคราะห์สภาพปัจจุบันของสถานศึกษา ซึ่งพบว่าโรงเรียนทั้ง ยี่สิบห้า โรงเรียน อยู่ในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ชาติพันธุ์ การใช้ภาษา และมีพื้นฐานการศึกษาที่แตกต่างกัน นำข้อมูลจากการศึกษาบริบท และข้อมูลสรุปผลการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา นำมาประชุมวางแผนการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี กำหนดรูปแบบการนิเทศ โดยดำเนินการขับเคลื่อนทั้งระบบในด้านการพัฒนาความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ควบคู่กัน พัฒนาเครื่องมือซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับครูผู้สอนในสังกัด สร้างเอกสารเสริมความรู้ให้กับครู เกี่ยวกับรูปแบบ วิธีการประเมิน และแนวทางการสร้างข้อสอบตามแนวทาง PISA ในทุกระดับชั้น และเน้นการนำไปใช้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ PISA CRI หนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้ค้นคว้าหาความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และครอบคลุมตามสิ่งที่ต้องการจะพัฒนาให้กับผู้เรียน การนิเทศ ให้คำปรึกษา แนะนำ ชี้แนะแบบกัลยาณมิตร เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ มีศักยภาพในการพัฒนาความฉลาดรู้ให้กับผู้เรียน โดยการส่งเสริมสนับสนุนจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเครือข่ายการพัฒนาการศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย และมหาวิทยาลัยในพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีกิจกรรมในการดำเนินการอย่างหลากหลายตลอดปีการศึกษา มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพครูผู้สอนในการเตรียมพร้อมผู้เรียนเพื่อรับการประเมินในระดับนานาชาติ ตามกรอบโครงสร้างการประเมินด้านความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ ในการทำข้อสอบแบบ Paper Base การสร้างความคุ้นเคยในการทำข้อสอบแบบ Computer Base ให้กับโรงเรียน จัดประเภทรายงาน ติดตามและประเมินผลการดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อเตรียมความพร้อมในการประเมินร่วมกับนานาชาติ ด้วยกระบวนการ เอ เอ อาร์ เพื่อวิเคราะห์ สรุปผลการพัฒนาที่บรรลุตามเป้าหมาย สรุปรายงานผลการพัฒนาในภาพรวม ได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ชื่นชมและให้ขวัญกำลังใจกับโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการมอบกิตติบัตร เผยแพร่การปฏิบัติที่เป็นเลิศในเชิงประจักษ์ของผู้พัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ให้กับผู้เรียนที่เป็นแบบอย่างได้ ให้กับสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และผู้สนใจทั่วไป ผ่านกิจกรรมเวทีวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี การจัดการเรียนรู้พิซซ่า และเผยแพร่วารสารวิชาการ ผลการขับเคลื่อน ตัวแทนผลงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผลลัพธ์การพัฒนา ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีแนวทางการบริหารจัดการเรียนรู้ ที่มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในสังกัดทุกโรงเรียน มีแผนการขับเคลื่อนการเตรียมพร้อมผู้เรียน เพื่อรับการประเมิน และดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาตลอดปีการศึกษา ครูผู้สอน ได้รับการพัฒนาทักษะการสร้างข้อสอบความฉลาดรู้ ตามแนวทางการประเมินพิซซ่าผ่านระบบ PISA On Demand นำองค์ความรู้มาปรับใช้ในการประเมินความฉลาดรู้ของผู้เรียนในชั้นเรียนของตนเอง โรงเรียนได้รับการนิเทศติดตาม การดำเนินการพัฒนาผู้เรียน ผ่านรูปแบบออนไลน์ และการลงพื้นที่จริง โดยคณะศึกษานิเทศผู้ขับเคลื่อนการประเมินพิซซ่า ร่วมกับศึกษานิเทศประจำโรงเรียนทุกคนอย่างต่อเนื่องในตลอดปีการศึกษา ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมาย ได้รับการพัฒนาโดยการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน พัฒนาความฉลาดรู้ในทุกด้าน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า พัฒนาผู้เรียนในการทำข้อสอบแบบ Paper Base และได้รับการสร้างความคุ้นชินในการทำข้อสอบในรูปแบบ Computer Base ในทุกระบบอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายสำหรับความมุ่งมั่นในการพัฒนาความฉลาดรู้ให้กับผู้เรียนอย่างแท้จริง เพื่อให้การพัฒนาความฉลาดรู้เป็นไปสู่คุณภาพที่ยั่งยืนสืบไป